วันนี้ครัวแล้วแต่โย่จะหาทำขอนำเสนอเมนู แกงปลาใส่ใบยอค่ะ ตอนแรกเราก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ ตั้งน้ำกะทิให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ เราใส่พริกแกงลงไปเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ รอให้ปลาสุกค่ะ พอปลาสุกเราก็ใส่ ผงนัว ผงปรุงรส เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำปลาค่ะ ก็ทิ้งไว้สักพักให้เขาเดือดอีกทีค่ะ รอใส่ใบยอค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ใบยอลงไปได้เลยค่ะ เติมกะทิลงไปเพิ่มด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทาน ขออภัยนะคะ ลืมบอกค่ะ ก่อนที่ว่า เราใส่ปลาไปสักพักใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำกะทิลงไปเพิ่มค่ะ ตอนแรกอะเราเติมน้ำกะทิลงไป พอตูดหม้อนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ใส่ปลาลงไปค่ะ พอสักพักแล้วเราก็เทน้ำกะทิเพิ่มไปค่ะ ขออภัยนะคะ ลืมบอก ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงปลาใส่ใบยอค่ะ